เฮ้ยดีครับเรานี้ก็แบบว่ามาม่าเหมือนเดิม <laughs> โอ้ยทรงผมเนาะ แบบกินมาม่าไอ้นี่ไว้ ไก่เผ็ด อะไรไก่เผ็ดเกาหลีอะไร มันซองละสิบบาทซื้อมาสองซอง แต่มันมีส่วนลดไงมันก็แบบ ลดไปสี่บาทมันก็เลยเหลือสิบหกบาท ดูนี่นะโอ้ย แต่เห็นชัดๆดีกว่า จะใส่ไข่ไปสองฟองนะ อยากดึกแล้วแต่ก็อยากกินยังหิวหิวอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ดูคนอื่นเขาเอได้มาก็แบบ รู้สึกหิวเลย อืมอืม อืม อืมเดี๋ยวมันก็เผ็ดดี ต้องกินแบบมาม่ามาเลยว่ะแต่หาซื้อยากไอ้ที่เส้นดำๆ เขาว่าเผ็ดมาก อืม แต่ก็เทน้ำร้อนออกนะแบบ มันเป็นแบบแห้งๆ อืม ก็แบบ อร่อยเลย หิวด้วยแต่เผ็ดจริงนะเนี่ย อืม มันแบบร้อนไงก็เลยต้องเป่า <coughs> แต่ก็เปิดพัดลมเสียงพัดลมน่าจะดังอยู่นะ อืม ก็แบบใส่ไข่ไปสองลูกอะ ก็แบบอร่อยนะ แต่ก็เผ็ดจริงอย่างที่ซองมันเขียนเลย มาม่าไก่เผ็ดเกาหลี มันก็แบบอร่อยแหละ มันใส่ช้อนบ้างดิ ใช้ตะเกียบในกินแบบ เหมือนคนญี่ปุ่น <laughs> อันนี้แบบ ใส่ช้อนดูแบบ อืม